ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกับ 36 นาทีนะครับ ก็มาถึงบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ เลือกมา 1 คู่นะ คู่ที่เลือกมาวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกานะครับ จะลงเตะในเวลา 6 ทุ่มนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง วีบอกนะรับการมาเยือนของลิงบี้นะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็เป็น วีบอกเนี่ยครึ่งควบลูกได้เต็มพอดีนะครับ ครึ่งควบลูก-5 แล้วก็ ราคาครึ่งลูกเนี่ย บวก10ยังพอไหวนะครับ ครึ่งบวก10 ครึ่งได้76นะครับ ก็ถ้าดูตามทรงนะครับ ดูตามทรงเนี่ย ราคาวันนี้ ของ วีบอกเนี่ย ผมว่าดูดีหน่อยนะครับ ดูดีหน่อยนะ ก็มันค่อนข้างขี่อ่ะเอาง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติของคู่นี้ต้องบอกว่า วีบอกเนี่ยค่อนข้างมีผลงานที่เหนือกว่าลิงบี้นะครับ ยามเจอกันที่บ้านของ วีบอกที่นี่นะครับ เจอกันมาทั้งหมด 12 เกมเป็น วีบอกเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ 8 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ แม้ในพักหลังเนี่ย ลิงบี้จะสามารถมา เก็บแต้มจากที่นี่ได้นะ แต่ว่าผมมองว่าเกมลุกของ วีบอกเนี่ยไม่เคยเผาเลยนะครับ ลองดูนะครับ คือยิงได้ทุกนัดที่เจอกันไหม นัดไหนยิงไม่ได้คือแพ้เลยนะครับ นัดไหนยิงไม่ได้คือแพ้เลย คือถ้ายิงได้เนี่ย วีบอกมีแต้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ ถ้าดูค่าเฉลี่ยนะเนี่ยถ้าผมลองเอาค่าเฉลี่ยมาหารเนี่ย ตัดไอ้นัดที่แพ้ออกไปเนี่ย นัดที่ยิงได้เนี่ย คือเฉลี่ยแล้วมี2ลูก 2 ลูกขึ้น 2 บวกนะครับ ซึ่งถ้านับกันในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ฤดูกาลปัจจุบันเนี่ย เกมลุกของ วีบอกก็ไม่ธรรมดานะครับ นัดแรกเนี่ยยิงบอนบี้ได้ถึง 3 ประตูนะครับ ไปเยือนแลนเดอร์ถึงจะแพ้ก็ยิงได้นะครับ ไปเยือนซิเคบอกแพ้ก็ยิงได้ครับ กลับมาเล่นในบ้านก็ยังยิงได้ คือพูดง่ายๆ 5 เกมในเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาเนี่ย วีบอกยิงได้ทุกเกมนะครับ มันก็ค่อนข้างไป match กับสถิติที่วีบอกเจอกับ ไอ้เจ้าลิงบี้นะครับ ว่า ถ้าจะเห็นวีบอกเป็น clean sheet 0ยิงไม่ได้เนี่ย โอกาสน่าจะน้อยนะครับ แล้ววันนี้ เมื่อ สถิติมันยืนยันว่า วีบอกมีโอกาสยิงได้ แล้วก็เป็นทีมที่ต้องต่อลูกเนี่ย ผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ย มันมีส่วนสนับสนุนละอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่2เนี่ยคือ วีบอกได้เล่นในบ้านนะครับ วีบอกได้เล่นในบ้าน แล้วก็อย่างที่3เนี่ย วีบอกอยู่ในแทบจะอยู่ในสถานะ หลังพิงฝาแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้พวกเขา ยังไม่ชนะใครเลยครับ เตะมา5เกมแล้วนะครับ เตะมา5เกมแล้ว แล้ววันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ย ยังไงผมว่าความที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ย มันต้องมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อแฟนบอลน่ะ แฟนบอลผิดหวังมาหลายนัดแล้วอะใช่ไหม วันนี้ยังไงเจ้าบ้านก็วิ่งสู้ฟัดอยู่แล้ว ในขณะที่ลิงบี้ผลงานเนี่ย จริงๆมันคือมาตรฐานของพวกเขาเลย <laughs> ลิงบี้เนี่ยเนี่ยมาตรฐานของลิงบี้2ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ ก็เล่นนอกบ้าน 11 เกมเนี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ย ดูดิ ชนะได้2นะครับ เสมอเนี่ยก็1หรือ2นัด แล้วก็แพ้เนี่ย8กับ7 ซึ่งตอนเนี้ย การออกสตาร์ทถามว่าของลิงบี้ดีไหมก็ดี ออกนอกบ้าน2เกมเนี่ย ยังไม่แพ้ใครนะครับ ยังไม่แพ้ใครนะ ในขณะที่ วีบอกเนี่ยเล่นในบ้าน2ฤดูกาลก่อนหน้านี้ต้องบอกว่า แทบจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะ ชนะ5เกมเนี่ยแทบจะ 50% อยู่แล้วนะครับ แต่มาณปัจจุบันเนี่ยวีบอกยังยิงใครไม่ได้เลย ยังไม่ชนะใครในบ้าน ไม่ใช่ยังยิงใครไม่ได้ เพราะงั้น ด้วยเหตุผลหลักๆพวกนี้ผมยังเชื่อว่าวันนี้ ต้องซื้อใจ วีบอกนะครับ ต้องซื้อใจ วีบอกว่า เขาวิ่งสู้ฟัดแน่นะครับ แล้วเกมบุกเกมลุกเนี่ยก็ค่อนข้างหวังผลได้ด้วยนะครับ ค่อนข้างหวังผลได้ด้วย เนี่ยเห็นไหมลิงบี้ ได้น้อยเสียน้อยนะ <laughs> แต่ว่า พวกเขาก็เป็นไข่แดงท่ามกลางเพื่อนๆเลยอะเห็นไหมช่วงครึ่งหลังอะ แต่ว่าผมว่าวันนี้โอกาสที่ลิงบี้ จะมีแต้มผมว่าให้น้อยกว่าโอกาสที่เขาจะแพ้ มีโอกาสแพ้สูงกว่า โอกาสเสมอมีน้อยนะ ถ้าจะถึงชนะนี่ผมก็ว่ายิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย นะ เพราะงั้น ถ้าต้องเลือกคู่นี้จริงๆเนี่ยผมว่าเลือกบอลต่อมันน่าจะโอเคกว่าในสภาพที่ ถ้าเปรียบวีบอกเป็นเสือก็อยู่ในสถานะเสือลำบากหลังพิงฝาหลังพิงเชือกแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าไปว่ากันถึงตัวเลข อันนี้ข้อมูลพวกนี้หลักๆว่าไปให้แล้วเนาะ ถ้าไปมองกันถึงตัวเลขอ่ะ ก็ ถามว่า สวย perfect ไหมมันก็ไม่นะครับ มันก็ไม่ แต่ว่าถามว่า สวยไหมสวย แต่สวย perfect ไหมไม่นะครับ เพราะงั้น rate ที่สวยแบบเนี้ยผมมองว่า มันน่าจะเป็น วีบอก เฉือน มันน่าจะเป็น วีบอก เฉือน เพราะว่า ใน rate ของ ครึ่งลูกเนี่ยสบายนะครับ ครึ่งลูกของ วีบอก ตอนเปิดเนี่ย ครึ่งขาวเนี่ย ราคา fixed odds เนี่ยสบายผ่านเลยนะครับ เขายืนยันตอนราคาเปิดใช่ไหม ทีนี้ขยับไปเป็นครึ่งควบนะครับ พอมันสบายเกินไปก็ขยับเปลี่ยนราคาสูงขึ้น พอขยับเปลี่ยนราคาสูงขึ้นเนี่ย ก็ยังยืนยันว่า วีบอก มีโอกาสเฉือนชนะ แต่ว่า จะข้าม rate ไปแบบช่วงห่าง 2-3 ลูกไหม ก็มีแต่มันไม่มากนะครับ มันไม่มาก แล้วน้ำให้เต็มด้วย ผมมองว่าคู่นี้น่าจะเฉือน วีบอก น่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลิงบี้ได้ เพราะงั้น ตอนเนี้ย ราคาที่น่ามองสุดก็คือไอวีบอกต่อครึ่งลูก 76 ตอนเนี้ยนะ ราคาที่ผมมองเนี่ยคือครึ่งลูก 76 แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆโต๊ะพับเนี่ย ยังไงก็ต้องอยู่ที่ครึ่งควบลูกลบ5นี่ครึ่งลบ5ครึ่งควบลบ5นะครับ อันนี้ table นี่ล่อภาษาอังกฤษหน่อย <laughs> table นะครับ อันเนี้ย board B O A R D นะครับ อันเนี้ยมันแค่ครึ่งลูกบวก10ใช่ไหม เนี่ยนะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะ rate ใน double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ย ก็ยังอยู่ในทรงที่ สวยใช้ได้นะ เพราะว่า ด้วยราคาขนาดนี้นะครับ การจ่ายให้ ลิงบี้นะครับ จะเสียประตูเนี่ย 1.08 แล้วก็ไม่เสียประตูเนี่ยจ่ายสูงถึง 5.6 ใน double chance ของลิงบี้ก็ 2 กว่านะครับ จำนวนรวมของประตูยังพอรับได้ครับที่ 1 ประตูจ่าย 4 ต่อเนี่ย ดูภาพรวมๆแล้วโอเคนะ โอเคนะ วีบอกวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูสูงแรกนะครับ สูงแรกเนี่ย เขาค่อนข้าง มองว่าน่าจะมีสกอร์นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบนะ ลองไปดูในเรื่องของสถิติสิ สถิติคู่นี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ในบอลสกอร์สูงแรกนะครับ แต่ว่าไอ้ลิงบี้อ่ะ <laughs> สถิติของลิงบี้เมื่อเปิดเล่นในฤดูกาลเนี้ยมันเป็นทีมที่โดนเจาะเยอะอ่ะเนาะ โอกาสออกสูงเนี่ยสูงมากเลยนะครับ แต่อย่าลืมว่า ลิงบี้มันเจอแต่ระดับหัวตารางอ่ะเนี่ยดูดิ เจอโคเปนเฮเกนเจอบอนบี้ เจอนอตเจนแลนด์เจอมิดทินแลนด์ เจอซอนเดอร์เงี้ย มันก็เลยออกทรงเนี้ยนะครับ ในขณะที่ วีบอกนะครับเกมลุกของพวกเขาก็ใช้ได้นะ คู่นี้ถ้าจะต้องอยู่สูงแรกก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมให้เนี่ยสูงแรกของคู่นี้ น่าจะอยู่ประมาณ 60-40 เท่านั้นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 60-40 เท่านั้นซึ่ง ก็น่าอยู่ <laughs> ก็น่าอยู่นะเพราะว่าสูงเต็มเกมเนี่ย สูงเต็มเกมเนี่ยมันยังจ่าย2ลูกครึ่งเนี่ย 7-1 แล้วก็2ครึ่งควบ3 9-1 เพราะงั้นคู่นี้ผมให้2ทัศนะก็แล้วกันนะครับ คือถ้าเต็งเนี่ยผมขอต่อ V-Box ที่ครึ่ง 7-6 นะครับ นะขอต่อ V-Box เจ้าบ้านเนี่ย ที่ครึ่ง 7-6 เนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นสกอร์เนี่ย สูงแรกเนี่ยนะครับสูงแรกเนี่ย ก็ step เดิมของพวกเรานะครับก็คืออยู่รอกดที่ราคา1ลูก ครึ่งควบแล้วก็ครึ่งลูกนะครับ น้ำเนี่ยขอให้เป็น 0.75 อัพก็แล้วกันส่วนท่านไหนที่รอให้มันงามกว่านี้ได้ทนได้นะครับก็ว่ากันไป มันอยู่ที่ความอดทนอยู่ที่จังหวะการกดว่ามันไม่ยิงก่อนใช่ไหม คู่นี้ผมเลือก V-Box นะ ทั้งราคาเต็งแล้วก็ราคาสูงแรกคิดว่า V-Box มีโอกาสทำได้ในครึ่งแรกเลยนะครับ ประมาณนี้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ ต้องการสนับสนุนกันนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในเดนมาร์กซูเปอร์ลีกานะครับ ต่อ V-Box แล้วก็สูงแรกนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ